ลูกกลมๆนั่นฮะ
รูปวงกลมสีดำนี้
อ่า
อ่าก็เฉก <laughs> เฉกเช่นเดียวกันกับที่ตรงหน้าประตูหลังประตูใหญ่
จะคล้ายๆกับ ที่เราเคยพูดไปถึงอะไร
ครับ
ออฟซิเดียนเหรอ
ก็คือครับอันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง
อือฮึ
อ่าเราจะวางไว้สี่มุมบ้าน
อือฮึ
นะฮะเพื่อป้องกันการลุกล้ำการเข้ามาของบุคคลผู้ไม่หวังดี
อือฮึ
อ่าเป็นการทำเขตแดนพลังเอาไว้
อือฮึ
นะว่าตรงนี้เนี่ยคนที่ดีเท่านั้นนะที่จะเข้ามา
อือฮึ
คนที่ไม่ดีเนี่ยเดินเดินหาทางเข้าไม่ได้
อืม
นะฮะ
อือฮึ
แล้วก็จะกลับใจว่าเออไปที่อื่นดีกว่า
อือฮึ
อ่าเหมือนเหมือนบางแห่งที่ที่มาแล้ว เห็นเป็นคนเยอะแยะ
เหมือนอย่างที่อาจจะได้ดูข่าวนะฮะ อยากตั้งใจจะมาทำร้ายที่นี่แต่สุดท้ายไปทำร้ายที่อื่นแทน
<laughs> ฮะ ฮะ
อะไรทำนองนั้น
อ่านั่นเป็นเรื่องของพลัง
เป็นเรื่องของพลังแล้วก็
ครับ
คนที่เป็นคนจัดการเรื่องของพลังก็นั่งคุยกันอยู่ตรงนี้นะฮะต้องไปดูตามข่าวนะฮะถ้าหรือถ้าอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนี่อันนี้อันนี้ต้องไปดูไปนั่งเรียนในโรงเรียน
อืม
จะจะรู้รายละเอียดมากกว่านี้
ครับ
นะฮะนี่คือมุมตรงนี้อีกอันหนึ่งที่เห็นก่อนที่จะไปก่อนที่จะหมดเวลาไฟห้าธาตุ
ไฟห้าธาตุนี่เราติดเอาไว้ทุกจุดนะครับถ้าเป็นคนที่
อือฮึ
เคร่งในวิชานะครับและต้องการให้มีผลออกมาดีที่สุดเนี่ยเพราะไฟเพราะว่าห้าธาตุเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ทุกอย่างในชีวิตเนี่ยดีขึ้น
อือฮึ ครับ อืม
นะช่วยกระตุ้นทำให้ชีวิตดีเกิดความเป็นมงคลในขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งที่เป็นอัปมงคลเนี่ยถ้าเอาห้าธาตุเข้าไปเนี่ยมันจะกลืนเข้าไปเลย
ครับ อือฮึอืม
นะฮะมันจะกลืนแล้วเปลี่ยนไปเป็นกระแสของพลังที่ดี
จะคล้ายๆตัวกรองอากาศทำนองนั้นอือฮึ
อ่าใช่ เพราะฉะนั้นเราจะติดเอาไว้ในทุกๆจุด
อืม อือฮึ
นะไม่ว่าจะเป็นตะวันตกตะวันออกเหนือใต้ทิศเฉียงต่างๆนี่เราจะติดเอาไว้หมด
อืม อือฮึ
เพื่อการกระตุ้น
ครับ
แล้วก็เราก็จะวางเอาไว้เนี่ยใกล้กับเคล็ดที่สำคัญสำคัญเพื่อให้เคล็ดต่างๆเหล่านั้นมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น
อือฮึ
ครับ
ครับ